หนูขอม่วงมงคล ลูกค้าเก่ากุ๊กไก่ก็เชื่อว่ามียังมีน้อยคนที่ยังไม่ได้ม่วงมงคล หรือว่าม่วง ห้าจี นะคะ เส้นนี้นะคะ สีจะเป็นสีม่วง เส้นนี้จะไม่มีให้ลูกค้าได้บูชา หนูรอของเป็นปีเลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ หนูก็เลยไม่ค่อยใส่เส้นนี้เท่าไหร่กุ๊กไก่ไม่ค่อยใส่เส้นนี้เท่าไหร่ เพราะถ้าใส่แล้วลูกค้าจะถามว่ามีไหมคะ มีไหมคะ ซึ่งเราเพิ่งได้มาเมื่อปี หกสาม เพิ่งได้มาให้ลูกค้าบูชาตอนประมาณกลางๆปีด้วยค่ะ เพิ่งจะมานะคะกุ๊กไก่รอนานมากๆ ถึงบอกหนูกล้าพูดเลยว่าสีนี้หายาก สีม่วงนี้หายากจริงๆ และเป็นหินอะคอสใสค่ะ หินอะคอสใสก็คือลูกค้าดูนะ สีเขาจะเป็นสว่างเงาเงาใสๆนะคะ เวลาโดนแสงก็จะเหมือนจะเปล่งประกายออกหน่อยๆ เรียกว่าหินอะคอสใส อันนี้เป็นหินเกรดค่อนข้างที่แบบไม่ได้สูงมาก แล้วก็ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ต่ำมาก ไม่ได้ดีมาก เขาเรียกว่าเกรดกลางๆนะคะ เป็นเกรดกลางๆ ซึ่งลูกค้าใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำนะคะ ใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำ เป็นหินอะคอสใส ทุกอย่างปลุกเสกจริงร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ม่วงเนี่ยหนูเชื่อว่าหลายคนยังไม่มีม่วงนะคะ เสริมด้านไหนอำนาจบารมี วาสนา ปี่เซียะเราสามารถลูบขอพรได้เลย ตามความเชื่อนะคะ การศรัทธาปี่เซียะเนี่ยจะต้องเชื่อมั่น เชื่อมั่นก่อนนะ ปี่เซียะช่วยด้านไหน การงานการเงินเก็บเงินอยู่เงินไม่รั่วไหลจริง ๆ แล้วนี่คือ search หาข้อมูลได้เลยค่ะ แต่คนที่จะบูชาแล้วสำเร็จก็ต้องเกิดจากความเชื่ออย่างแท้จริง และก็ต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าไม่งั้นคนก็บูชาแล้วรวยกันทั้งประเทศสิจริงไหมมันขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคล และการกระทำของบุคคลบุคคลนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะรวยกันทั้งประเทศเลยไม่ใช่ มันจะต้องบวกกับการลงมือทำของเราบวกกับความเชื่อของเราบวกกับความคิดของเราการกระทำของเราความศรัทธาของเราด้วยต่างๆในชีวิตเราด้วย เราต้องเปลี่ยนตัวเองจากตัวเราเองก่อนอันดับแรก ไม่ใช่เอาวัตถุมงคลมาแล้วหวังรวยโอเคไหมเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากตัวเราเองก่อน ในโลกใบนี้ต้องพึ่งตัวเองก่อน ก่อนจะพึ่งวัตถุกุ๊กไก่สอนแบบนี้เลยนะ ก่อนจะเปิดใจรับนะคะ ใส่ได้นานเป็นปีๆ ไม่ลอกไม่ดำแน่นอนนะคะ ของกุ๊กไก่สองปีแล้วนะจ๊ะที่ใส่มา นี่แหละเส้นนี้แหละไม่ได้ใส่นะคะ วันนี้ อันนี้ของหนูเองนะคะ ใครจะรับเส้นนี้หนูให้โปรพิเศษ ใส่เป็นปีเลยค่ะ ข้ามปีได้เลยเวลาถอดให้อย่างนี้นะคะ ห้ามดึงแรงนะ ให้ม้วน ม้วน ม้วนแบบนี้นะคะ ไม่ดึงง้างแบบนี้นะ แต่ม้วนม้วนเอา ม้วนแบบนี้นะ ใครถูกชะตากับม่วงแล้วเห็นแล้วสวยสะดุดตาจะรับม่วง พิมพ์ได้เลยว่ารับม่วง สองเจ็ดเก้า จัดส่งฟรีปลายทางฟรีค่ะ อ่ะ